สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เฮ็ดภารกิจอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อวานวันที่ 11พาปังปอนไปหาหมอ มื้อนี้วันที่ 12 วันแม่ค่ะ อาอ้อยก็เฮ็ดภารกิจอีหยังของอาอ้อยเสร็จเรียบร้อยเลย ปังปอนเลยฮ้องบอกว่าสายยางอยู่หน้าท้องหลุดค่ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อยใจ เพราะว่าเพิ่งพาไปโรงพยาบาลมื้อวาน มื้ออื่นอาอ้อย เพราะว่าวันแม่ก็หยุดแม่นบ่ล่ะ บอกก็มาบอกประมาณ 4 โมงแลงเลยนี่อาอ้อยกำลังขี่รถออกอยู่พี่น้อง มันมาหลุด 4 โมงแลง ก็เลยโทรไปหาพี่เพิ่นอยู่โรงพยาบาล พยาบาลรู้จักกัน เพิ่นเลยบอกว่าให้ออกมาเลย เพราะว่าท่ออยู่หน้าท้องปังปอนมันหลุดออกค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็ย้านมันอันตราย เพราะว่าเพิ่นได้เจาะท่อตรงบ่ล่ะ เพราะมันหลุดออกเฮาก็บ่รู้ว่าเงี่ยวมันสิไปอยู่ไสในท้องเฮาแม่นบ่ล่ะอาอ้อยก็โอ้ย คิดมากอีกละโทรหาหมู่ผู้นั้นผู้นี้โทรไปหาหมู่พวกพยาบาลล่ะหมอ โทรหาหมออยู่อนามัยสายเพิ่นบ่ว่างอาอ้อยก็ใจร้อน ก็เลยโทรไปหาพี่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลศูนย์ เพิ่นเลยบอกว่าออกมาเลยว่าซั่น ก็เลยได้พาออกมานี่พี่น้อง จับเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ใส่เฮ็ดแผลพร้อม เฮ็ดแผลอีกรอบนึงค่ะมาโรงพยาบาล เลยได้มาเบิ่งเด้อ อาอ้อยคิดว่ามันอันตรายถ้ามันหลุดออก เหนียวมันพุ่งออก เดี๋ยวเบิ่งรถกันค่ะพี่น้อง 4 โมงเลยนี่สิได้ข้างล่างก็สิโดนเติบก็สิค่ำมื้อนี้วันแม่นะคะ 12 สิงหา เตรียมพร้อมกันว่าสิไหว้วันแม่กันก็ได้พาหลานมาหาหมอค่ะพี่น้อง ก็สิได้เฮ็ดอันนี้ก่อนพุ่นละกำลังสิชวนอาหน่อยไปหาซื้อเนื้อมาย่างกินวันแม่ว่าซั่นหลานก็ฮ้องบอกว่าสายยางหลุดสายยางอันไหนน้อพอไปเบิ่งบัดแม่นสายยางหน้าท้องค่ะพี่น้อง เฮ้ย มันยากหาหม้องจอดรถจอดลาโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านก็จริงอยู่ พุ่นอาอ้อยก็สิได้เดินพุ่นละหลังแถววีทีแหนมเนือง เดินมาหาหลานฝากเขาไว้ใบฝากกับใบนัดหมอบ่มีมันสิยากตรงนี้ล่ะต้องไปอธิบายให้เจ้าหน้าที่เขาฟัง ให้เขาเจ้าเข็นหลานไปไว้ก่อนอาอ้อยก็สิหาหม้องจอดรถแล้วก็สิเดินมาหาหลานอยู่โรงพยาบาลอีกค่ะพี่น้อง มันอึดหม้องจอดรถมันได้วนแล่นรถ 2-3 รอบกว่าสิมีหม้องจอด เพิ่นได้นั่งอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดหยังเพิ่นก็แฮงๆก็ฟึดก็ฟาดอาอ้อยก็ย้านหลุดอีหลี เวลาเพิ่นพลิกตัวพลิกนู่นพลิกนี่น่ะเพิ่นพลิกแฮง เพราะว่าสายมันเสียบอยู่หน้าท้องเนาะ จริงๆน่ะเปลี่ยนสายยางนี่คือเดือนละเที่ยเนี่ยของปังปอนสิได้ไปเปลี่ยนคือวันที่19สิงหานี่พี่น้อง บัดทีนี้อันน่ะพาไปหาหมอว่านวันที่11สิงหานี่ก็ว่าสิไปเบิ่งว่าหมอนัดตกแต่งแผลซั่นเลื่อนอีกละ บัดทีนี้ได้นอนแท้คือวันที่29กันยานะคะเดือนหน้า29กันยานี่หมอนัดให้นอนโรงพยาบาลเลย ตกแต่งแผลค่ะวันที่29กันยายน ตรงกับวันอังคาร อาอ้อยนี่ต้องเบิ่งว่า แต่ละเดือนนี่ หลาน หมอนัดไปเฮ็ดแผลตอนใดตอนใดบางครั้งก็ ตรงกันกับเจ้านายไปอบรมแหน่หรือเจ้านาย เพิ่นมี ธุระนั่นหรือได้เฮ็ดงานแบบ ได้ทำงานจั่งซี้นะตรงกันกับอาอ้อยก็คิดหนักเลยในการที่หมอนัด ตรงกับช่วงอาอ้อยยากงานจั่งซี้พี่น้อง หาหัวหน้ายากแหน่หาเจ้าของยากแหน่ตรงกับมื้อหมอนัดนี่ก็ปวดหัวไปเลย เพราะว่าอ้อยมีงานประจำอยู่แล้ว เนี่ยจั่งมื้อนี้เป็นวันหยุดเด้ ซัวมาบอกอาอ้อยมื้ออื่นนี่โอ้ยปวดหัวไปท่าอีกละ เพราะว่ามันเป็นมื้อเฮ็ดงานบัดทีนี้ มื้ออื่นก็สิได้พาคุณยายไปหาหมอโรงพยาบาลค่าย อาอ้อยก็จะตื่นแต่ เช้าๆไปส่งคุณยายอาอ้อยก็ล่วงเข้าทำงานเพราะว่าวันแรกการทำงานเนี่ยหน่วยงานราชการนี่คนมันหลายค่ะพี่น้อง จั่งวันจันทร์นี่ก็มาราษฎรเพิ่นก็ตื่นแต่เช้ามาแต่เช้าไปจั่งซี้นะ บัดนี้พอเราหยุดเราก็ พอเราหยุดมื้อหนึ่งแล้วราษฎรสิมาท่าเลยจั่งซี้นะ อาอ้อยก็ต้องรีบจั่งซี้ ถ้ามาตรงกับมื้อใดอัน ยากกับหลานนี่โอ้ยปวดหัว ต้องปวดหัวเด้พี่น้องเพราะหยังมันได้คิดว่าสิจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ คิดไว้ก่อนล่ะ ถึงศาลเทวราชสาธุ รอบ4 โมงนี่คือเที่ยหนึ่งอาอ้อยพาปังปอนหาหมอ ไปแต่เช้าบัดนี้คนหลายหลาย เอาไปมาจนเวรหมอจนหมดจนได้มาเฮ็ดตอนแลงค่ะพี่น้องได้กลับบ้านประมาณ4 โมงกว่าอาอ้อยได้กลับบ้านเด้อคนมันหลาย หลายอีหลี มีเที่ยหนึ่งได้กลับ4 โมงแลง ปังปอน อย่างน้อยก็บ่าย 2 หน่อยๆ นะ บ่าย 2 นะ ถ้าหนักๆ นี่ 4 โมงแลงเลย ปานส่ำว่าอยู่หมดมื้ออะ พาหลานมาหาหมอได้ลางานมื้อหนึ่งเด้พี่น้อง อาอ้อยก็เกรงใจเจ้านาย นี่ล่ะ เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างหลัง พามา เรื่องของเรื่องน่ะ เพิ่นดิ้นแฮง พลิกโตแฮง กลับโตฟึดฟัดจั่งซี้นะ มันก็หลุด เพิ่นก็บ่แพง สายยางอยู่หน้าท้องว่ามันสิหลุดบ่หลุด บ่ระวัง ต้องคอยเพียรไว้จนถึงเดือน ขวบเดือนนี่หมอก็นัด หมอก็นัดเปลี่ยนสายยางตลอด อันนี้สิถึงโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง อยากเว้าสู่ฟัง สิได้พาหลานมาใส่สายยางหน้าท้อง อันนี้เว้าให้ฟังนี่คือ ผู้ใดที่เจอเหตุการณ์คืออาอ้อยนี่ ยามมีลูกมีหลานที่เจาะใส่สายยางหน้าท้องนี่ ขอระวังคือเฮาอย่าพลิกโต อย่านู่นอย่านี่แฮงค่ะพี่น้อง ถ้ามันหลุดมาเนี่ยมันยาก ถ้าบ้านพวกเจ้าอยู่กว้างอยู่ไกล พวกเจ้าต้องแล่นออกมาให้เขา มาหาหมอเพื่อหมอเขาสิเปลี่ยนสายยางหน้าท้องให้ มันยากพี่น้อง ต้องระมัดระวังหลายอย่าง เนี่ยขนาดอาอ้อยอยู่ใกล้นี่ก็ยากหาหม่องจอดรถเต็มหมดล่ะ นี่ขนาด 4 โมงแลงนี่ อาอ้อยต้องไปวนหาหม่องจอดรถ ถึงโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาปังปอนไปใส่สายยางหน้าท้องนะคะ สวัสดีค่ะ